สวัสดีครับวันนี้นะครับ ช่างเด่นจัดให้นะครับ Ford Ranger สองจุดสอง นะครับ เทอร์โบนะครับ เทอร์โบมีเสียงหอนนะครับ ดูกันนะครับ นี่เลยครับ นี่เลย เป็นเป็นแกนมันหลวมนะครับรุ่นนี้ รับซ่อมนะครับ รับซ่อมตัวนี้ ลูกค้าท่านใดที่เจอ อ่า พบเจอปัญหาแบบนี้นะครับ หอนนะครับทำได้ครับ โทรมาคุยกันได้ครับ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง เจ็ด รับซ่อมเทอร์โบทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับ Toyota Isuzu นะครับ ราคาฟังได้คุยง่าย ไปต่อได้นะครับ เทอร์โบลูกค้าท่านใดที่พบเจอปัญหานะครับ คันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับอ่า ในส่วนของอ่าเสียงหอนนะครับ วีดตามรอบนะครับ ตัวนี้ ส่วนถ้าตัวนี้เสียนะครับ ถ้าตัวนี้เสียเขาเรียกว่า step motor นะครับ step motor ตัวนี้ หรือว่าอ่า ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็น vacuum นะครับแต่ตัวนี้ใช้ไฟฟ้าคุมนะครับ จะโชว์รหัสเกี่ยวกับไฟลุกเครื่องไฟเฟืองนะครับ วิ่งไปไม่มีกำลัง ถ้าตัวนี้เสียนะครับ ลูกค้าท่านใดที่พบเจอปัญหานะครับ เกี่ยวกับเทอร์โบไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ เป็น Ford เป็น Toyota Isuzu นะครับ ทุกอย่าง Honda นะเหมือนกัน รับซ่อมทั้งนั้นทุกรุ่นนะครับ เน้นทุกรุ่นเลยนะครับ ปรึกษาทีมงานช่างเด่นได้ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง เจ็ด ยินดีให้คำปรึกษา ขอบคุณมากครับผม